สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ อันนี้เป็นงานพี่ปลาร้อยเองนะคะ อันนี้เป็นฟอสซิลปะการังนะคะฟอสซิลปะการัง ลูกค้าจะเอาเป็นใส่อย่างนี้หรือลูกค้าจะเอาตัว M ก็ได้นะคะ ก็คือเพิ่มตัว M เข้าไปแล้วก็ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ใส่ก้ามปูอยู่นะคะ อันนี้เป็นงานสแตนเลสนะลูกค้า เป็นงานร้อยกับสแตนเลสนะคะ เส้นนี้ก็ยาว อันนี้เส้นหนึ่ง1,250นะคะ ลูกค้า 1,250นะคะ เป็นหินแท้ sandstone กับฟอสซิลปะการังนะคะ ลูกค้าจะ แบบว่า ฉันจะไปใส่แบบ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ หรือลูกค้าจะเอาไปแขวนกับ พระก็ได้นะ อันนี้ก็ทำเหมือนกับไข่มุก แต่แทนที่จะเป็นไข่มุก อันนี้ก็จะเป็นงานหินนะคะ ตรงนี้เราก็เป็นตัว M แล้วก็เราสามารถจะแขวนจี้ได้ พี่ปาก็จะให้ตัว M ไป1ชิ้น แล้วก็จะมีตัวนี้ แล้วลูกค้าสามารถเอาครีมมาเปลี่ยนเป็นตัว M ได้เลยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 1,250 นะคะ ความยาวนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 21 นิ้วนะคะ 21 นิ้วนะคะ อันนี้ 21 นิ้วนะคะ 1,250 ร้อยกันหลังขุดหลังแข็งเลยนะคะ ลูกค้า เพราะดูลูกค้าดูนะ จะมีแบบ นี่นะคะ ขั้นแบบว่า ร้อยกันหลังขุดหลังแข็งอะ่ะ ปวดหลังนะคะ หาซื้อยานะคะ ต้องซื้อยานะคะแล้วก็อันนี้เป็น sunstone นะ <coughs> sunstone นะคะ เส้นละ 1,250 นะลูกค้า นี่นะคะ เส้นละ 1,250 นะคะ เส้นยาวนี้คิด 1,350 นะคะ นี่เส้นละ 1,250 นะคะ นี่ลูกค้าจะใส่อย่างนี้ก็ได้ ลูกค้าจะไปห้อยกับพระก็ได้ ก็เหมือนเดิมก็ใส่ตัว M เหมือนเดิมนะคะ ใส่ตัว M ลูกค้าด้วย 1,250 นะ อันนี้เป็น sunstone นะลูกค้า sunstone นะคะ ลูกค้าจะไปห้อยพระอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ อยู่ที่ 1,250 กี่นิ้วพี่ปลา อันนี้ 24 นิ้วนะคะ ลูกค้า อันนี้ 24 นิ้วคือลูกค้าสามารถสวมหัวได้เลยนะคะ สวมหัวได้เลย 24 นิ้ว อันนี้ก็จะอยู่ที่ <coughs> เดี๋ยวพี่ปลาวัดให้ 1,350 นะคะ
ขนมพ่อมันตกอยู่อย่างเงี้ยคือกินแค่ แนวดม
24ประมาณ25นิ้ว26นิ้วนะคะอ่ะนะคะ1,350ถ้า24นิ้ว1,250นะคะ อันนี้เป็น sunstone ลูกค้า sunstone นะคะ ต่อไป ruby นะคะ ruby เอ้ยไม่ใช่ Anyolite นะคะ Anyolite นะคะ Anyolite 1,250ค่ะลูกค้า เหรียญนี้อยู่ที่1,650 1,250 1,650 789 2,900เนี่ยอันนี้ให้2,500นะคะชุดนี้ให้2,500นะคะลูกค้า ความยาวนะคะ
น้องค่ะพ่อลืมเอาเมาส์มา
ความยาวประมาณ21นิ้วนะคะความยาว21นิ้วสมมติไม่ได้แต่พี่ปาใช้ตัว S นะคะแล้วลูกค้าจะ มีตัว M เพิ่มให้นะคะคู่นี้อยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ก็จะอย่างนี้นะคะ 2,500 บาท ต่อไป อันนี้นะคะ1,250บวก2,500จริงๆในนี้พี่ปาลดอยู่นะ ลดอยู่1,950ใช่ไหมคะ1,950กับ1,250ก็ประมาณ3,000อันนี้ เมื่อกี้2,500ใช่ไหมอันนี้ให้ อันนี้ได้2รุ่นนี้ที่จริงต้อง3,500 3,800ให้2,850ชุดนี้นะคะ2,850นะคะชุดนี้นะคะ
ใครปิดฝาเครื่องซักผ้ายังอ่ะลูก
อ่ะลูกค้าอันนี้ คู่นี้ให้2,000นะคะลูกค้าอันนี้จี้นี้1,200หรือ1,400ใช่ไหม1,200นะ1,200เป็น2,500คู่นี้ให้2,000นะคะลูกค้า1,250 1,250 2,500ให้2,000นะคะ ลูกค้าอันนี้เป็น สีขาวนะคะ คู่นี้พี่ปาให้1,500 บาทนะคะ คู่นี้1,500 บาทอันนี้ไม่ชุบนะคะ นี่ไม่ชุบอันนี้อยู่1,250คู่นี้ให้1,500 บาท1,450คู่นี้นะ นี่เป็น ruby with zoisite อันนี้เป็น Anyolite ตระกูลเดียวกันค่ะชีวิตครอบครัวเป็นความสุข กลับมา ที่เดิม คนที่แบบเคยแยกทางกันก็กลับมาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ อันนี้1,450นะคะคู่นี้ ทีนี้พี่ปาได้แหวนมา แหวนชุบ3ไม้นะลูกค้าอันนี้ชุบ3ไม้นะคะ แหวนรุ่นนี้ชุบ3ไม้ ชุบ3ไม้นะคะ 1,250 ปิดแก๊สได้ด้วย
แม่ต้มอะไรวะ
ดูว่ากุ้งสุกแล้วยัง
เออแม่จะต้มอะไร
553อันนี้53นะคะ1,250อันนี้ชุบ3ไม้นะลูกค้า ชุบ3ไม้53 1,250นะคะ ชุบ3ไม้นะคะลูกค้า1,250ลดให้980นะคะชุบ3ไม้ ชุบ3ไม้นะลูกค้า ไม่ใช่ชุบ5นะคะชุบ5ก็ตกอยู่ที่ประมาณ1,450รุ่นนี้ แต่นี่ให้980นะคะ53ลูกค้าชุบ3ไม้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะชุบเพิ่มนี้ก็ ตกอยู่ที่1,450นะคะถ้าชุบ5นะใช้53อันนี้เช่นกันอันนี้ให้980นะคะลูกค้าค่ะประมาณสัก15 14กะรัตได้นะคะ ไซส์61อันนี้ให้980นะคะจาก1,250นะคะ มีกี่วงอ่ะ แล้วก็มีวงนี้ชุบ3ไม้นะคะ900 900อันนี้ให้950วงนี้นะคะ อันนี้ชุบ3ไม้นะลูกค้า ไซส์55นะคะชุบ3ไม้ 1,400ถ้าชุบ5 1,400นะคะ1,400อันนี้แค่ชุบ3ไม้นะลูกค้า วงนี้ชุบ3ไม้นะคะ วงนี้ให้1,450นะคะชุบ3ไม้นะคะไซส์59นะคะชุบ3ไม้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุบ5ไม้รุ่นนี้ต้อง2,500นะคะอันนี้ชุบ3ไม้ให้1,450เพราะรุ่นนี้จะหนานะคะ ค่าชุบจะแพงนะคะลูกค้ามีจี้ชิ้นนี้นะคะ จี้ชิ้นนี้เป็นงานเงินแท้นะคะ เป็นงานเงินแท้ พี่ปาชุบทองร้อยหนา5ไม้ละนะคะ มีอ่างเงินอ่างทองนะอันนี้มีอ่างเงินอ่างทอง2จุดเป็นสตาร์นะคะ ทับทิมก็ใช้ได้พอไปวัดไปวาได้ที่จริงต้องขาย 3,500 2,500 อันนี้ให้1,950นะคะนี่เป็นจี้นะคะจี้ทับทิมมีสตาร์นะ1,950ค่ะสวยนะคะก็ประมาณสัก อันนี้กี่กะรัตพี่ปลา อันนี้ก็ประมาณ 25-30 กะรัตได้นะ ลูกค้าคะ อันนี้เป็นทับทิมนะคะทับทิม อันนี้ชุบ5นะลูกค้า ชุบ5ไซส์53นะคะ2,500ให้1,950นะคะน้ำแดงนะคะ2,500 1,950นะคะ จริง อ๋ออยู่ตรงนี้เองอะลูกค้านี่อีกวงหนึ่งนะคะ จาก1,250ชุบ3ไม้นะลูกค้าให้ อยู่ที่980นะลูกค้าไซส์62ไซส์62นะ ถ้าชุบ5แล้วประมาณ 1,400 ถึง 1,800นะ ลูกค้าสามารถที่จะชุบ5ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นจี้ อันนี้จะเป็นจี้ เพชรนะคะจี้เพชรรุ่นนี้อยู่ที่1,150นะคะ แหวนวงนี้พี่ปาขายมานานหนัก ไม่ออกไม่ยอมออกนะคะ60 1,250นะคะไซส์60นะคะ1,250ไซส์60นะคะชุบขาวหนา5ไมล์ละ อันนี้ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ850วงนี้เป็น moonstone นะคะไซส์55 moonstone ไซส์55นะลูกค้า850 บาท นะคะ อันนี้พี่ปาชุบทองร้อยหนา5ไมล์ นะคะวงนี้ 3,500นะคะลูกค้าไซส์55นี่เป็นมรกต นะคะมรกตไซส์55อันนี้ 1,000 ถ้วนนะลูกค้าคายาไนท์ ชุบขาวหนา5ไมล์ อันนี้ไซส์62นะลูกค้า 1,000 ถ้วนนะคะ 1,000 ถ้วน อันนี้จี้กัดรุ่นนี้จะ 6,500 ลูกค้าจะ 6,500 นะคะ จี้กัดรุ่นนี้จะอยู่ที่ 6,500 บาท นะคะ อันนี้เป็นจี้ทับทิมนะคะรุ่นนี้จะอยู่ที่ 2,500 ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ค่ะ ชุบทองร้อยหนา5ไมล์ ลูกค้าคะอันนี้ ชิ้นนี้พี่ปาขายอยู่ 2,500 แต่ชิ้นนี้ลดราคาอยู่ 1,850 นะคะ 1,850 ขายอยู่ตรงไหนลูกค้าอันนี้เป็นทับทิมนะคะ จริงรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 2,500 นะลูกค้า อันนี้ชุบ3ไมล์นะ จริงรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่ 2,500 นะ มีร่องรอยการเดินทางนิดหนึ่ง มีสองนิดหนึ่งเนี่ยไม่ได้แตกตึกอะไรก็ให้ 1,850 นะคะ 1,850 พี่ปาขายอยู่ 2,500 แต่นี่พี่ปาลดให้ทับทิมพี่ปา 2,850 นะคะ อ่ะมรกต มรกตรุ่นนี้มีร่องรอยไม่เอาไม่รีวิวอันนี้ไม่โอเค ลูกค้ารุ่นนี้ที่จริงถ้าทับทิมสวยกว่านี้จะขายอยู่ที่อันนี้ชุบ5ไมล์นะ จะอยู่ที่ 2,500 แต่ชิ้นนี้พี่ปาให้ 1,850 นะชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคิดแต่ค่าชุบทับทิมเหมือนฟรีอ่ะนะ ถ้าสวยกว่านี้พี่ปาจะขายอยู่ที่ 2,500 บาท นะคะ อันนี้เป็นจี้พระพุทธรูปนะคะรุ่นนี้อยู่ที่ 1,250 นะคะ หยกสวยมากค่ะ หยกสวยมากนะคะเป็นหยกทับทิมหยดน้ำนะคะ 1,250 นะคะ แล้วก็ต่างหู หยกต่างหูหยกรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่650นะคะ650 650วันนี้ลดให้450นะ450ก็ต้องมีลดบ้างนะลูกค้าเนาะ450 450พี่ปาจะดูว่าพี่ปาตรงนี้ มีงานเยอะนะคะก็ลูกค้าสามารถดูย้อนหลังได้นะลูกค้า ทีนี้พี่ปาร้อยงานอันนี้ amethyst นะคะขั้นสเตนเลสนะคะสวยค่ะเนี่ยขั้นสเตนเลสหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่สเตนเลสอันนี้สเตนเลสอันนี้ ลูกค้าดู amethyst นะคะบำบัดความเครียดรุ่นนี้450ค่ะ450 amethyst นะคะ450 10 มิลนะคะลูกค้า ใส่แล้วสวย เดี๋ยวพี่ปาใส่ให้ดู450เนี่ย450 450นะคะ450 amethyst แต่ว่าลูกค้าอยากได้หยกพม่ารุ่นนี้350นะ รุ่นนี้350ขั้นในนี้นะขั้นสเตนเลสนะลูกค้าขั้นสเตนเลสนะคะไม่ได้ขั้น โลหะแต่ขั้นเป็นสเตนเลสนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้250นะลูกค้าอันนี้ไม่ใช่สเตนเลสนะคะสเตนเลสจะอยู่ที่ข้อนะคะ อันนี้อยู่ที่250 บาทนะคะ ทำเป็นอย่างนี้นะ ลูกค้ามาดูหินเส้นละ 2,500 เนาะ อันนี้เป็นซิตรินนะคะเกรดสวยนะคะ10 มิล 2,500 อันนี้เป็นเขาเรียกว่า ฟัวรายนะ ฟัวรายเกรดสวยนะ 2,500 อันนี้12 มิลนะลูกค้าอันนี้ sunstone เกรดสวยอยู่ที่ 2,500 เนาะ2,500ลูกค้าไหมทองอันนี้ไหมทอง 4,500 นะคะลูกค้าค่ะ 4,500 เนาะ 4,500 ไหมทอง ต่อไปเป็นคายาไนหินปลดหนี้980 980นะคะคายาไนหินปลดหนี้ เป็นงานเงินชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะปีเสียอันนี้650นะคะ650หินอย่างเดียว นะคะเป็นหินปลดหนี้เขาเรียกว่าหินคายาไนนะคะ ต่อไปลูกค้าอยากได้หยกขั้นปีเสียหยกขั้นปีเสียอยู่ที่650 บาทนะคะ650 บาทนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่เอาขั้นปีเสียจะเอาเป็นหยกธรรมดาก็ได้ค่ะอยู่ที่250 บาท นะคะไม่เอาปีเสียนะคะแต่ถ้าเอาปีเสียปุ๊บ650 บาทนะคะ ต่อไปเป็น สร้อย amethyst นะคะ สร้อย amethyst ตะขอเนี่ยลูกค้าบอกพี่ปลาเอาตะขออย่างเดียวนี้ประมาณ550ถึง650ชุดนี้ให้อยู่ที่ 1,450 นะคะเฉพาะคอนะ 1,450 แต่อันเนี้ยอยู่ที่ 1,850 คู่นี้ให้ 3,000 นะคะลูกค้า 3,000 ถ้วนนะคะ 3,000 ถ้วนนะคะ 3,000 ถ้วนอันนี้เป็น พระสังกระจายนะคะ เป็น amethyst นะคะ ต่อไปเป็นงาน พี่ปาร้อยมุกเห็นไหมร้อยมุก พี่ปาขายอยู่850เส้นนี้นะคะ ความยาวประมาณสัก17 18ได้นะเดี๋ยววัดแป๊บหนึ่ง ความยาวอยู่ที่ประมาณ17นิ้วนะคะ17นิ้ว850บาทนะคะ850 850บาทนะลูกค้า ต่อไปเป็นงานอันนี้เป็นงานมุกนะลูกค้าอันนี้ข้อ16นิ้วนะคะลูกค้า16นิ้วพร้อมต่างหูนะคะ16นิ้วพร้อมต่างหู 3,500 ค่ะลูกค้าเป็นบาร็อกนะคะบาร็อกเขาขายกันประมาณ 4,600 4,600 นะคะตะขอธรรมดานะขายกัน 4,600 นี่พี่ปาขาย 3,500 นะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่16นิ้วนะคะพร้อมต่างหูนะคะอ่ะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะแต่ อันนี้ชุบขาวแล้วนะลูกค้าชุบขาวแล้ว 3,500 นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นชุบทองร้อยหนา5ไหมนะคะอันนี้เป็น 3,950 แต่จะเป็นต่างหูที่เป็นตรงนี้เป็นทองนะ แต่ถ้าพร้อมต่างหูเกรดนี้ก็จะอยู่ที่ 4,500 เนี่ยลูกค้าถ้าเกรดนี้ก็ <coughs> จะอยู่ที่ 4,500 นะ เนี่ย 4,500 นะคะเพราะเป็นงานชุบทองร้อยหนา5ไม้พร้อมต่างหูเนี่ยอย่างเงี้ย 4,500 นะคะลูกค้า 4,500 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ อันนี้ เส้นนี้ยาวนะ ยาวนี้ให้ 3,850 นะคะ ชุบขาวหนา5ไม้ 3,850 นะคะ นี้เป็นบารอกนะคะมีเหลือแค่3เส้นแล้วหมดแล้วนะคะนะ เพราะว่างานหายากแล้วก็แพงเขาขายอยู่ 4,500 นะคะนี้ 3,850 นะคะ พร้อมต่างหูต่างหูก็จะได้สีขาวนี้นะคะ อ่ะสีขาวนะคะ เนี่ย 3,850 บาท โอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ